สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับพวกเราอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยพวกเราอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือพ่อมะลิ
อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพ่อมะลินะคะ สำหรับร้านนี้เนี่ยอยู่ในปั๊มนะคะ เป็นปั๊มซัตโก้พระราม2นะคะ หรือว่าดูง่ายๆเลยนะคะ จะติดอยู่กับครัวเจ๊งอสาขาบางมดนะคะ
จริงเหรอ
จะอยู่ติดกันเลยนะ อยู่คนละฝั่งถนนนะคะ ก็หาง่ายนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยคือมีที่จอดรถด้วยนะ ที่ร้านนี้เนี่ยเขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เดี๋ยวถ่ายเมนูให้ดูนะ
เดี๋ยวก็ฟังให้
เมนูของเขานะคะ ก็จะมีเป็น
แบบนี้
มีก๋วยเตี๋ยวประมาณนี้
ก๋วยเตี๋ยวก็มีแต่ฝั่งนี้
เตี๋ยวหมู
มีฝั่งเดียว
มีเตี๋ยวหมู เตี๋ยวเนื้อ แล้วก็จะมีเป็นพวกอาหารตามสั่ง เป็นพวกกะเพรานะคะ แล้วก็มีเป็นผัดไทย หมูเต๊ะ ลูกชิ้น อะไรประมาณนี้เลยนะคะเผื่อใครอยากจะลองมากินนะคะ ตอนนี้พวกเราก็สั่งไปแล้ว ป้าสั่งอะไรไปบ้างนะ
สั่งเส้นเล็กแห้ง
เส้นเล็กแห้งหมู
หมู แล้วก็มาม่าแห้งหมู
มาม่าแห้งหมู แล้วก็มาม่าแห้งเนื้อ
ใช่ ใช่
แล้วก็เกาเหลา
หมูก็ข้าวหมูกระเทียมนุ่นเดี๋ยวก่อนก็
แล้วก็ตรงนี้นะเขาจะมีเป็นข้าวตรงนู้นด้วยนะคะ เผื่อใครไม่อยากกินเส้นเนาะ ก็สามารถสั่งข้าวได้เหมือนกันนะคะ
มีหมูเต๊ะ
วันนี้เราก็เมื่อวานนี้เรามากินแล้ว เมื่อวานนี้เราสั่งก๋วยเตี๋ยวมากิน
ใช่
แต่เรายังไม่ได้ลองข้าวเขาใช่ไหม
แต่มาม่าอร่อยมาก
ใช่
แล้วก็มีมาม่า มีอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยว
มีเกี๊ยวทอดมีลูกชิ้นมีกะเพรา
ใช่ มีขนมหวานอะไรประมาณนี้
ขนมหวาน
ก็มีหลายเมนูที่เราไม่ได้สั่งนะคะ เผื่อใครอยากจะรู้ว่าอันไหนอร่อย ก็เดี๋ยวนะ มือบางกล้อง มีหลายเมนูที่เราไม่ได้สั่ง ไม่ได้ลองนะคะ เราก็จะลองเป็นบางอย่างเท่านั้นเนาะ เผื่อใครอยากจะรู้ว่า เฮ้ย ขนมอะไรอร่อยไหม ก็ลองมากินดูนะคะ
เรามากินตัวที่เราชอบ
ใช่ ลองกินที่เราชอบ แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่คืออร่อยมากนะคะ
เมื่อวานเบิ้ลไปคนละสอง
เมื่อวานนี้ก็มากินแล้ว แล้ววันนี้ก็มาอีกนะจ๊ะ เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศในร้านให้ดูนะคะ ของป้ามาแล้ว
เส้นเล็กเส้นเล็ก
อะไรมาก่อนมาพร้อมกันเลยฮะ
เส้นเล็กใช่
เส้นเล็ก
พริกกะเหรี่ยงหัวเรือนี่ หอมนะเจ้าเนี่ยบอกให้
เป็นสูตรเฉพาะของร้านนะคะเขาจะใส่
ใช่ เน้นพริกกะเหรี่ยง
ใช่
แล้วก็พริกหัวเรือแต่ว่าจะมีพริกกะเหรี่ยงเยอะกว่า
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็จะเผ็ดแบบแต่เขาไม่ได้เผ็ดแบบแหลมแบบปี๊ดขึ้นมาเลยไม่ใช่นะ
อือฮึ
ดูก่อนเจ้าเนี้ยชิมก่อนปรุงนะเพราะจริงๆไม่อยากให้ปรุง
เพราะจริงๆเรามากินเราก็ไม่ปรุงกันนะ
ผม ไม่ปรุงไม่
ก็อร่อยเลย
ใช่เขาอร่อยอยู่แล้ว
แต่เส้นเล็กที่เนี่ยแบบเนี้ยเขาไม่ค่อยเห็นนะ
เขาจะเป็นเส้นแบบเล็กใหญ่ๆหน่อยนะ
เขาไม่ค่อยเห็นแบบนี้
ดูมันเหมือนแบบเหมือนจะแฉะนะไม่แฉะนะเขาจะแบบออกแนวเหนียวนุ่ม
อ่าฮะ
จัดไป อือหือ
อร่อยเหมือนเดิมไหม มีความเค็ม มีความหวานมันอยู่ในนั้นเลยแบบ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้องปรุงอะไรเลยใช่ไหม
นี่เราตะกะใช่ไหมเนี่ย
ใช่
หมูกระเทียม
และอันนี้ บอดี้จะมาแนะนำวิธีกินเกี๊ยวนะคะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยทำยังไงทำยังไงอ่ะบอกเพื่อนๆไป
ให้อร่อยด้วย ต้องตักน้ำซุปขึ้นมา
ตักน้ำซุปขึ้นมา
แล้วก็เทลงไปบนเกี๊ยวแล้วก็กิน
เงียบ ว้าปากเริ่มหมดแล้ว
แล้วเอาเกี๊ยวเข้าปากแล้วเอาน้ำซุปตามได้ไหมอ่ะ
มาเอากระดาษทิชชู่ให้ลูกหน่อย
ปากมอมแมมมากเลย มอมแมมสุด นี่ทุกคนของเบียร์กินเป็น อะไรวะเอ๊ะ สั่งเกาเหลาไปไม่ใช่หรอ
เออ
ต้องมีข้าวดิเขาลืมมาข้าวมาไม่เป็นไรเราอันนี้ก่อนแล้วกันข้าวเนาะอันนี้เขาก็จะใส่เป็นพริกอะไรนะพริกหัวเรือใช่ไหมอ้วน
ก็ไม่เป็นไร พริกกะเหรี่ยงหัวเรือ
พริกกะเหรี่ยงกับพริกกะเหรี่ยงหัวเรือพริกกะเหรี่ยงหัวเรือ
เน้นกะเหรี่ยง
หิวจนลิ้นพัน แป๊บนึงนะลูกแล้วก็คืออันนี้เป็นเกาเหลานะคะไม่มีเส้นแล้วเบียร์จะให้ดูตรงนี้นะเป็นเนื้อสไลด์ทุกคนเขาจะใช้เนื้อสไลด์แบบนี้นะแล้วเนื้อสไลด์ที่เนี่ยคือไม่เหนียวนะคะไม่ละลายในปากเคี้ยวได้นิดนึงต้อง
ไม่ละลายในปาก
ไม่ละลายในปากต้องเคี้ยวนะทุกคน
แล้วก็ไม่ละลายในมือ
ไม่ละลายในมืออ่ะ
ตัวมันคืออะไร M&M
แบบนี้ มันคือมันไม่เหนียว
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ อันนี้มันใกล้ไปไหมอ่ะ มันใก
อ๋อเหรอใกล้ไปเหรอ
ล้แบบ อร่อยเหมือนเดิม
เล่นมุกเก่ง
แล้วเนี่ยยังไม่ได้ปรุงเลยนะทุกคนเนื้อหอม น้ำซุปไม่หวานนะคะกำลังดีเลย มีความเค็มๆหอมเนื้อ นัวมาก
นะคะจะมี ของน้องด้วยนะคะรอบแรกหนึ่งแล้วก็รอบที่สองเป็นแห้งหนึ่งนะคะมีเกาเหลาเนื้อหนึ่งค่ะแล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูสองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
หมูนุ่มค่ะค่ะ
แล้วก็จะมีสไลด์หนึ่ง
ค่ะ
ทั้งหมด612 บาท
โอเคค่ะ
สแกนจ่ายด้านบนได้เลย
ได้ค่ะ นี่จ้ะ จ่ายเองนะคะไม่ได้รับสปอนเซอร์นะคืออร่อยนะคะทุกคนอันนี้เนาะ
เดี๋ยวมองไม่เห็น
นี่เลย เราจ่ายเองเนาะบางคนจะชอบบอกว่าเฮ้ยมารีวิวนู่นนั่นดีเดี๋ยวจะแบบเฮ้ยโดนจ้างมาหรือเปล่าจริงๆเราไม่ได้โดนจ้างทุกคน
เราจ้างตัวเองมากิน
เราจ้างตัวเองมากินนี่แหละมันอร่อยแล้วเพลินใช่
เรามาเอง
เมื่อกี้พี่บอกมากินที่นี่มีโปรโมชั่นยังไงบ้างนะพี่
อ๋อตอนนี้กำลังจัดแคมเปญอยู่ค่ะ ถ้าคุณลูกค้ามาทานที่ร้านใช่ไหมคะแชร์เพจหรือว่าโพสต์ลงเฟซอะค่ะแท็กร้านนะคะจะได้เกี๊ยวทอดนะคะ เป็นเกี๊ยวทอดเปล่าอะค่ะหนึ่งจานค่ะฟรี
ค่ะ
อ่าโอเคสุดยอดครับอร่อยจริง
อร่อยมากเดี๋ยวให้คะแนนกันสักนิดนึงนะคะ ไอตัวเนี้ยข้าวกะเพราเนื้อนะคะเบียร์แนะนำใครมาต้องให้ลองสั่งดูนะคะข้าวของเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ข้าวแบบแข็งๆหรือข้าวเม็ดหักๆนะเป็นข้าวหอมมะลินะคะนุ่มมากแล้วก็คือมียางอ่ะแล้วด้วยความข้าวเขาหุงมาร้อนๆแล้วมันกินกับกะเพราอ่ะมันอร่อยมากทุกคนแล้วใบกะเพราของเขาเวลาเขาผัดมาไม่ใช่ผัดจนเหี่ยวจนแห้งไม่เหลือความเป็นกะเพรา
เฮ้ยทำไมเลยอย่างนั้นนะลูก
แต่ก็คืออร่อยหอมมากนะคะเผ็ดจัดจ้านดีเยี่ยมนะคะเนื้อหอมส่วนข้าวกระเทียมจานนี้เบียร์ให้10 เต็ม 10ไปเลย
วันนี้ดีกว่าไม่ต้องให้แล้วมากินเอง
ฮะ ไม่ให้ ให้มากินเองให้
เดี๋ยวแม่งหาละโม
เดี๋ยวหาว่าเราโม้อีกเดี๋ยวมากินเองแล้วกันนะคะอร่อยคือโอเคสำหรับบ้านเรานะคะเราว่าร้านนี้เรา
เออมากินเอง รสชาติเขากลาง
จะต้องมีสโลแกนเกี่ยวกับช่องเราปะแต่ว่าถ้าร้านไหนอร่อยเลยอ่ะเราจะต้องแบบพูดพร้อมกันว่าร้านนี้ปีเลยอย่างเงี้ย
ๆฮะ ไม่เอาไม่เอาอายเขา
ไอ้เขาเหรอ
ไปเถอะแม่งนั่งจนอ้วนแล้วไป
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย